อ้าว อะไรวะ
ลงน้ำไปเลย <laughs> สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะฮะ อังอัง ซึ่งอย่างที่เห็นในชื่อคลิปเด้ เออวันนี้ผมนะฮะก็จะพาซอนะฮะ มาเล่น ROBLOX เป็นครั้งแรกนะฮะ เอ่อคือเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนเนี่ยนะฮะ หรือว่าประมาณอาทิตย์เลยแล้วนะฮะ ซอเขาเพิ่งลองโหลด Roblox มานะฮะ เขานะฮะ ไม่เคยเล่น Roblox เลย และตั้งแต่เขาเริ่มเล่นมาเนี่ย สิ่งเดียวที่เขาเล่นนั่นคือ map Obby เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะพาเขามาท่องโลกอันมหัศจรรย์ของ ROBLOX กันนะฮะ นี่นะฮะ แต่ผมจะออกไปแต่งตัวแบบนี้ได้ ผมต้องเป็นทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะฮะ เมื่อผมจะพาคนมาที่บ้านนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาแต่งตัวกันเลย เออ เสื้อเหรอ เอาวันนี้เลย นี่แต่งตัวแบบสุดเฟี้ยวนี่ ใส่แบบนี้ดีวะ ไม่เอาเอานี้ดีกว่า นี่นะฮะ โคตรเท่เลยโคตรเท่เลย เครื่องรางของขลังนะฮะ เพื่อความโชคดี อืม อ๋อ ใช่นะฮะ เขานะฮะ ชอบ Korea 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 นี่เป็นการต้อนรับที่ดี นะฮะ เย็ดซื้อมาเลย มา นอกจากหนังสือแล้ว ผมนะฮะก็ต้องมีนี่ Korea Korea แต่ผมว่าผมเอาผมออกดีกว่า ผม hair ต้องเปลี่ยนทรงผมเป็นทรงผมที่สุภาพเรียบร้อยนะฮะ อย่างเช่นทรงผมนี้เป็นต้น โอ้ยผมนี่มันหล่อเท่จริงเลยว่ะ โคตรได้ว่ะท่านผู้ชม เขานะฮะจะต้องประทับใจกับการที่ผมนั้นต้อนรับเขาอย่างดี แต่ผมว่าขามันดูดีเกินไปว่ะ ต้องเปลี่ยนต้องปรับเปลี่ยนนะฮะ ต้องปรับเปลี่ยน นี่ นี่
Nice.
เป็นไง body style ผมตอนนี้ผมเป็นคนอ้วนอยู่ ไม่ได้นะฮะ ผมต้องอ้วน ผมต้องตัวผอมนะฮะ เหมือนคน Korea นี่ ว้า ผมนี่มัน epic จริงๆเลยว่ะท่านผู้ชม โคตรดี Back accessory เพิ่มความ nerdy ไปอีกนะฮะ โดยการใส่หนังสือไปที่หลังนะฮะ เป็นไงท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมคิดว่าผมเป็นแบบเจ้าบ้านที่โคตรดีเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ ผมแต่งตัวให้แบบเข้ากับวัฒนธรรมของเขานะฮะ แน่นอนเขาแบบว่า เราจะทำให้ประสบการณ์การมาเล่น ROBLOX ของเขานั้น epic นะฮะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านของ Channel AngAng สองจุดศูนย์แปด นะคะ หนู ซอค่ะหนูกลับมาแล้วจำหนูได้ใช่ไหมคะในวิดีโอ Mini World วันนี้นะคะหนูก็จะมาเล่น Roblox กับอังอัง จริงๆแล้วซอเพิ่งเริ่มเล่น Roblox ก็เลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างซอยังไม่รู้เลยค่ะว่าวันนี้จะเล่นเกมอะไรเพราะอังอังยังไม่ได้บอก
ก่อนอื่นนะฮะ ลองกดเข้าไปในโปรไฟล์ของผมก่อน กดได้ไหม
กดได้สิ
ดูอวตารของเราสิ
อวตารแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ โอ้โห
เป็นไง นี่นะฮะคือการแต่งตัวแบบต้อนรับแขกที่ดี
ก็ โห ขอบคุณมากเลย
เห็นไหมเรามีหมวกโคเรีย
หมวกโคเรียอ๋อจริงด้วย เราเพิ่งสังเกตนะเนี่ยโอ้โห
แล้วเราก็มีแล้วแล้วเราก็มีปีกเพราะว่า ซอส่งอวดเกรดสีให้เรา เพราะฉะนั้นก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มนะจากปีกของเรา เนี่ยแต่งตัวแบบแฟชั่นมากๆ
จ้ะ
ท่านผู้ชมผมบอกเลยผมให้คะแนนชุดของผมนั้นสิบเต็มสิบนะฮะ ว้าว ว้าว
มัน
เกมตลกว่ะ Pets อืม ว้าว ว่าไงคุณผู้หญิงนั่งกินอะไรอยู่เนี่ย กระโดดทับ ว้าว ว้าว ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวท่านผู้ชมผมกำลังทำให้ชีวิตของเขานะฮะ
ไหน อ๋อ
เขากำลังโกรธแค้นผมอยู่ภายในใจ ดูหน้าของเขาสิ หน้าแห่งความโกรธแค้น
อุ้ยแต่เสื้อเขาสวยอ่ะ
<laughs>
อ๋อ รับที่นี่ใช่ไหม
อู้ผมจะเอา
เราจะกิน wing combo
สลัด plate ผมกำลังแบบ <laughs> What เดี๋ยวผมเอาทุบผ่านหน้า Oh my god แอนิเมชันการกินสุดเท่นี่ <laughs> นี่เป็น
อ้าว กินไม่ได้ อ๋อ
ดูสิว้าว เราทุบหน้าตัวเองแล้วก็เอาออกไปเลย
무궁화 꽃이 피었습니다.
มันเป็นเกมที่มาจากซีรีส์ที่ผมยังไม่เคยดูนะฮะ แต่เขานั้นเคยดูไปแล้ว จริงๆผมก็ดูไปแล้วแหละ
อ๋อ Squid Game
ใช่แล้ว
Game
Squid Game
ว่าแล้วเชียว
ผมเข้ามาแล้ว ว้าว หน้าปกมัน epic จริงเลย ไอ้หน้าไอ้หุ่นนี่มันดู
Oh my god! ใช่ไหม
ใช่ โอ้ my god มันยาวอ่ะ ผมว่าผมเล่นไม่จบหรอกแต่ว่า
เราใส่ชุดนั้นอยู่เราเล่น
ดูแล้วใส่ชุด Squid ทำไม what the fuck
อะไร
ดูหน้าเราสิ
อุ้ยทำไมหน้าเธอเป็นแบบนั้นอ่ะ
หัวผมเล็กนิดเดียวอ่ะ
เออ แว่นกันแดดมันใหญ่เกินไปนะอัง
โอเคปะ
อุ้ย
ไปทางนี้ไปทางนี้อย่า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  easy easy
วันนั้นเราเล่น obby หนึ่งห้าร้อย stage
อ่ะฮะ เราไม่เล่นเราขี้เกียจเกินไป เราไม่มีความพยายามมากพอ ผมสามารถซื้อ คิวอาร์
อุ้ยอ๋อโหเราทำไมนะ
ได้ไหมวะ Nuke
ใช่เรานูบสุดๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นูบนิ้ว
อ๋อ
นิ้วของเกาหลีเหนือ
ไออัง
ถ้าเขาผ่านด่านหนึ่งได้เมื่อไหร่นะฮะ ผมก็จะเอ่อหยุดเกมนี้ทันทีนะฮะ
โอเค
เพราะว่าดูแล้ว
โอ้
Oh my god
เธอเห็นเราเหรอ
เห็นสิ ไม่เห็นแล้วเหรอ เราโคตรเด่นเลยนะ
ไหนไหน
ไม่เห็นจริงดิ
ไม่เห็นอยู่ไหน
กระโดดอยู่ ข้างหลัง
อ๋อเห็น เห็น
วิ
คนที่มีอะไรแปลกๆอยู่ข้างหลัง
เออ นั่นแหละ มันเรียกว่าหนังสือ โอ้
อ้าว
โอ้โอ้
yes
โอ้โอ้ Let's go.
อุ้ย
No!
อะไรวะ
เออเราควรจะเล่นเกมอะไรที่ epic สุดๆเลย นี่คือเกมที่มีชื่อว่า Livetopia นั่นเอง
อ้าวอังอยู่ไหน
นี่ไง นี่ไงเรา
อ๋อ
เราเป็นหมอ เฮ้ย มีกดแอนิเมชันด้วยวะ Backflip ว้าว Backflip ว้าว กด
เท่จัง
กดแอนิเมชันได้ กดแอนิเมชันได้ กดดิ Dance หกบัมแบงแบงตาย
แดน
ผมไม่เล่นแอนิเมชันตายอยู่
ตาย
Yes
ใครมันตายแบบนี้วะ
นี่แหละจิตวิญญาณของเกมถ้า depress นี่คือท่า depress
Push up
โอ้
อ๋อ
let's go. <laughs> What? What?
เฮ้ยนะ Guts and Glory
Guts and glory. What? เดี๋ยวท่านผู้ชม Let's go. โอ้โห เกมนี้ epic กว่าท่านผู้ชม
เราเราเรามาเราแบบหนึ่งแอนิเมชันเราเราขอทำเป็น
What? What?
angry อุ้ยอุ้ย
ผมจะส่ง ส่ง request ผมส่ง request ไปอยู่ นี่นะ
ส่ง request กับใคร
ตรงนี้แบบกับซอ
อ้าว อะไรวะ
ลงน้ำไปเลย
อะไร ขึ้นไม่ได้โอ๊ย
ว้าว เราเป็นสุดยอดจริงว่ะ นี่เราต้องเราต้องทำท่านี้ ตบมือ ตบมือ
ทำไมเราทำทำทำไมเรานั่งท่าแบบเหมือนเป็นคนปวดขี้ เธอนั่งอะไรอ่ะ
มอไซค์มอไซค์อาม่า แพนด้า แพนด้าเต็มไปหมดเลย
ตัว
โอ้ my god ผมยกแพนด้าขึ้นมาได้ เอาแพนด้าโยนทิ้งวี
แล้วเธอทำได้ไงอ่ะ
นี่ ผมจะเอาแพนด้าไปปล่อยน้ำนะฮะ นายได้เวลาลงน้ำไปฝึกว่ายน้ำแล้ว ลงไปเลย แต่ผมจะปล่อยไว้กลางน้ำนะฮะ โอ้ my god แพนด้าผมมันตายแล้วอ่ะ มันจมน้ำตาย
แพนด้าเรามันชอบนะ
ลองมาดู มาดูใต้น้ำดิ
โอเคมันมีกฎ โอเค
แพนด้าเราจมอยู่ตรงนี้
ตาย
แพนด้า มันไม่ได้ตายหรอก มันแค่หลับเฉย
หลับในน้ำ
ๆ หลับ หลับ หลับตลอดกาล
มันคือออบบี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันคือเขาวงกต เห็นไหม เราต้องไปทางออกตรงนั้นให้ได้ โดยที่ไม่ตาย
สีแดงใช่ไหม
ใช่ใช่สีแดง อ่ะเดี๋ยวผมหาทางก่อนนะ
เราเห็น running head อยู่ข้างล่างเรามันดูน่ากลัวจังเลย
ไม่หรอก มันไม่น่ากลัวหรอก เธอคิดไปเอง นี่ไง running head มาเลย ไม่ หนี หนี
มันตามเราเหรอเนี่ย
ใช่ ว้า
ไอ
ไม่เป็นไร เราสตอให้อยู่ เราสตอให้อยู่ โอ้ไม่
มันมีตั้งหลายตัว
ผมโดนสามตัวลุมอยู่ no ติด no ไม่เป็นไร ตามมาเราล่อให้อยู่ ตอนนี้มัน target เราล้วนๆเลย
โอเค
สี่ตัว oh my god oh my god oh my god ห้าตัวแล้ว oh my god oh my god ผมติด ผมติดมุมว่ะ ผมติดมุม หนี หนีออกมา no ว้าว
เราเราจะไปหา
เนี่ย อันเนี้ย ไม่ อีหัวโตน่าเกลียด ออกไป เฮ้ย นี่ทางนี้ ทางนี้ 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 ทางนี้
โอเค
เราแค่ต้องหาทางไปตรงนู้นให้ได้ สีแดง โอเค ผมเห็นทางแล้ว โอ้ นี่ไง มันมีหัวดักรออยู่ โอ้ no อย่าวิ่งเข้าไปโดนหัวทำไม
ไม่เป็นไรเราจำทางได้ อังไปเถอะ
แน่ใจนะ
ใช่
โอเค โอเค
นี่ไงเรามาแล้ว
checkpoint ผม checkpoint แล้ว ผม checkpoint แล้ว
ทั้งสองตัว
นั่นแหละไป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 แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมันจะมีทางแบบให้เข้าเล็กๆอ่ะ เธออยู่ไหนเธออยู่ไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้มานะตามมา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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเค โห
แล้วกระโดดขึ้นสีแดงกระโดดขึ้นสีแดงกระโดดขึ้นสีแดงเออนั่นแหละโอ้
ใครจะไปหาเจอวะ
my god
Checkpoint
ไป no ตรงนี้มันจะผ่านไปยังไงตรงนี้มันจะผ่านโอ้ my god no yes
ไอ อะไรจะผ่านไปยังไง
ต้องต้องซิกแซกซิกแซก แล้วกระโดดขึ้นสีแดง yes
เราชนะแล้วเหรอเนี่ย
เข้าโอ้
โห
miss oh god what เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราตามเราตามเราไป what มีตัวหนึ่งติดอืมอันยา what
ทำไมมันมีตัวที่ติด
ด่านสองยากขึ้นเยอะเลย
อะไรนะติดกำแพง
Oh my god
ก็
Oh my god ผมเจอ checkpoint แล้วผมเจอ checkpoint แล้วเช็ค checkpoint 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 ตรงนี้
เรามาถูก
What no
ถูกไอ้ไอ้ที่
มาตามมาตามมาตามมาที่นี้ checkpoint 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 มาเราจำทางได้เราจำทางได้
โอเค yes
ตามมาตามมาเราจำทางได้
ตึงตึงตึง
โอ้
อ้าว
ตายปะ
ตายสิ
มันดักอยู่หน้าประตูอะทำไงดีวะ อ๋อมันมีทางเข้าอีกทางนึง
มันต้อง
What the fuck What the ตามมาทางนี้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  ทางนี้ Oh my god no no ก็ถือว่าผมนะฮะได้นำพาเขามาสู่โลกของ Roblox ที่แท้จริงนะฮะ เอ่อ
ไอ้
ผมเห็นศพด้วยวะ
ไม่เป็นไร เรามี checkpoint เราเช็ค
ก็นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเอ่อ ก็ อืม
คือแบบคือแบบโอเวอร์อย่างแบบไม่ไม่ไม่เตือนเลยนะ
ก็วันนี้ผมไปละบาย